โดยเฉพาะวันนี้เป็นโอกาสดีซึ่งมี เจ้าภาพ หนึ่งในนามเราพูดกันเราจำกัน ชื่อ โยมบุครบรอบ ครบรอบจักปีละคุณ
ห้าสิบหกครับหลวงปู่
ครบรอบห้าสิบหกปี ซึ่งเป็นวันที่สามเป็นวันที่เกิดเออเกิดจัด ทำบุญทุกปีทุกปีมาหลายปีแล้ว ทำบุญวันเกิดทำบุญปีใหม่ มันใกล้เคียงกับปีใหม่เพิ่งผ่านมาได้สองสามวันนี้ ที่ส่วนมากญาติโยมก็ขอพรปีใหม่ขอพรปีใหม่ ทำบุญปีใหม่ทำบุญปีใหม่ไม่ใช่ขอพรปีใหม่ มันนานเกินไป ขอพรวันใหม่ แต่ขอวันใหม่ก็ยังไม่ทำกันอยู่ แต่อาราธนานิมนต์พระเจ้าภิกษุสงฆ์ที่นู่นที่นี่มาสวดปริตตมงคลได้ดูได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังตามคำ บทมงคลละสามสิบแปดประการเสวนาจะพารานังบัณฑิตานันจะเสวนา ได้ได้คบบัณฑิตก็คือพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ได้ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เห็นสมณานันจะรัตนังเอตมังกรมุตตมังปาหุสัจจันจะสิปัญจากการได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆเป็นสิริเป็นมงคล การได้เห็นสมณะก็คือนักบวช นะก็เป็นมงคลไม่เหมือนโยมเห็นกันญาติโยมเห็นกันก็เกิดกิเลสใช่ไหม แต่งตัวสวยๆก็ชอบกันรักกันเกิดกิเลสไหม เป็นบาปถ้าเกิดกิเลสเป็นบาปรู้จักกิเลสไหมล่ะ เห็นเขาร่ำรวยใส่เพชรนิลจินดาแหวนเพชรนิลจินดา สร้อยคอทองคำ ตุ้มหูอย่างน้นอย่างนี้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน ก็เกิดความโลภ ใส่ไม่นานวันพวกที่ปล้นขี้ฆ่า นะพวกเป็นหนี้เป็นสินเยอะๆก็เตรียมตัวแล้ว เอาจะใส่วันไหนใส่วันไหนคอยโอกาสอยู่นั่นแหละ ก็ถอยโอกาสแย่งชิงปล้นจี้ โดยทุกทุกวันเนี่ยไม่ปล้นหรอก ดึงลากจากคอไปเลย นั่งมอเตอร์ไซค์ไปลากจากคอไปเลยเห็นไหม นั่นแหละตัวกิเลสมันเกิดขึ้นนั่นแหละได้เห็นร่ำรวยสวยงามเป็นกิเลส ถ้าเอาละเอียดของพระพุทธเจ้าแปลเข้าไปมันเป็นนรก ใจของคนอยู่กับร่ำรวยกับสวยงามใจของคนทุกคนมันอยู่ในนรก โลกะคือความมืดครอบงำสัตว์โลก โลกคนอยู่ในโลกนี้อยู่ด้วยความมัวเมามืดบอด นั่น อยากให้สว่างไปดูที่ไหน พระพุทธเจ้าอานาปานุสติคือลม หกปีนะพระพุทธเจ้ากว่าได้ตรัสรู้ไม่ใช่วันหนึ่งสองวันนะ พระพุทธเจ้าหาศีลหาธรรมได้ตรัสรู้มาเพื่ออะไรเพื่อสั่งสอนสัตว์โลก ไม่ใช่สั่งสอนเฉพาะประเทศอินเดียนะ สั่งสอนสัตว์โลกคนทั่วโลก นะ สอนง่ายๆญาติโยมควรให้ทำอะไรฆราวาสธรรมธรรมะสำหรับฆราวาสของเรือนทานศีลบุญทานศีลภาวนา หัวภาวนาหรือบุญนี่แหละ สองคำสุดท้ายศีลภาวนานี่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยรักษาการ คำว่าพระพุทธเจ้าหาศีลธรรมมาสอนคนเราเป็นคนหรือเปล่าถ้าเป็นคนทำไมรักษาไม่ได้วันศีลวันพระไปตรวจสอบที่ไหน ไปตรวจสอบที่วัด นะ มีแต่คนเฒ่าคนแก่วัดละคนสองคน นะ ว่าวัดอยู่ใกล้บ้านก็เหมือนเดิมว่าคิดว่าวัดอยู่ใกล้บ้านแต่เยอะก็ไม่เยอะ ถ้าศีลไม่ค่อยมียิ่งภาวนายิ่งไกล นะยิ่งไม่สนใจอีกด้วย ทานศีลบุญทานศีลภาวนา ถ้าเอาละเอียดเข้ามาแล้ว อย่าไปทิ้งโดยเฉพาะคำว่าปีใหม่ปีใหม่ ของไม่ดีให้หมดไปอะไรที่ทำไม่ดี ไม่ได้ทำบุญไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้รักษาศีลก็ตั้งต้นชีวิตใหม่ต่อไปนี่จะตั้งอกตั้งใจรักษาศีล ต่อไปนี่ตั้งอกตั้งใจทำสมาธิทุกวันทุกวัน ปีที่แล้ววันละหนึ่งนาทีปีนี้จะนั่งวันละสองนาที นะนั่งทำบุญถ้าดูบ่อยๆก็เห็นบ่อยๆก็ไม่ลืม เจ้ากรรมนายเวรไปคอยอยู่ ทางสองแพร่ง ทางไปสวรรค์กับทางไปนรก ไปไปคอยอะไร นะ ไปคอยถามผู้ที่ ตั้งอกตั้งใจว่าอยากมาเกิดเป็นมนุษย์อยากพบพุทธศาสนาอยากทำบุญแล้วจะได้ทำบุญไหม เพราะทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรประจำอยู่แล้ว พญายมพิบาล พูดนอกไปเฉยๆแต่ความจริงก็คือกรรม กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม จะกรรมบุญหรือกรรมบาปไป นะ เราอยู่ทุกวันเราทำบุญไหม นะจึงได้ย้ำแล้วย้ำอีกงานที่ไหนย้ำอย่าทิ้งการทำบุญอาหารใจในตัวของเรามีกายก็มีใจกายเป็นของคุณพ่อคุณแม่สังขารร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตาย กลัวอะไรล่ะปิดจมูกทุกวันกลัวเจ็บป่วยไปลี้อยู่ในรูเขาในรูที่ไหนหลุดลี้ได้ไหมถ้ำเหวที่ไหนลี้ได้ไหมความเจ็บป่วย ถ้าเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายหรือเลาะท้องเล่นเฉยๆ ไม่เอาเข้ามาถึงหัวถึงหัวใจเหรอ เวลาเสียชีวิตนั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรเขาบังคับละทีนี้ เอาตั้งอกตั้งใจว่าจะไปทำบุญให้ทำบุญไหม สัมภเวสีเรียกว่ายังแสวงหาที่เกิดอยากมาเกิดจุดนี้แม้เทวดาก็ยังจะมาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ เพื่อจะตัด หนทางไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีกเพื่อจะตัด แนวทางที่จะให้ หนีจากทุกข์ มีทางเดียวมีโรงพยาบาลแห่งเดียวรักษา คนไม่ให้ เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายหรือไม่ให้เกิดพูดคำเดียวดีกว่า นะถ้าดูมือชี้เกิดไหมดูลมเข้าลมออก ถ้าละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปเดี๋ยวทิ้ง จึงได้ย้ำแล้วย้ำอีกบอกว่าหาความมีออกจากใจคำสอนของพระพุทธเจ้ามีคำเดียว ถ้าคิดให้ง่ายจงหาความมีออกจากใจ เราเดินทางถ้ามีของยุ่ง ถ้าไม่มีของง่าย ใจจะเดินทางไปสู่สวรรค์นิพพานถ้ามีของไปไม่ได้ ถ้าไม่มี ได้ ไม่ต้องมาเกิดเพราะไม่มีอะไรอยู่ในหัวใจแล้วรักไม่มีโลภไม่มีนะนี่ตัวใหญ่ๆนะ แค่นี้ทำไมทำไม่ได้อยากจะเกิดอยากจะเกิดอยากจะเกิดรู้ไหมเกิดไหม อยากสวยงามเกิดแล้วเพราะความอยากอยากร่ำรวยเกิดแล้วนะ เอาปิดความเกิดปิดความอยากดูลมเข้าลมออกง่ายไหมทดสอบดูไหม ถามหัวใจของเราสิ